สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราได้คุยกันครับก่อนอื่นติดต่อสื่อสารกับเรานะครับชมทางโทรทัศน์ครับส่ง SMS มาครับ 4642200 ครับชมอยู่ทางเว็บไซต์ครับ www.superent.co.th มันจะมีคอมเมนต์ข้างล่างเขียนกันเข้ามาสุดท้าย Facebook ครับไลค์กันอยู่ตอนนี้ Facebook/ เสรีดราม่าชมแชทและแชร์ให้ด้วยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ก่อนอื่นว่าช่วงนี้การเมืองก็เข้มข้นเนาะเราสองคนก็ระมัดระวังที่จะพูดเรื่องการเมืองเพราะว่าอาจารย์ก็แนะนำเสมอว่า คนอย่างเราไปพูดเนี่ย ไม่ได้อะไรก็จะโดนด่าเยอะด้วยแต่ก็อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ คือตอนนี้เนี่ยมันมีกลุ่มคีย์บอร์ด
ครับ ครับ
ที่ทำหน้าที่ ด่าคนคิดต่าง
ครับ
นะคะ คือคนเราเนี่ยเมื่อเราชอบคนละพรรค แน่นอนละความคิดมันก็ต้องต่างกัน
มันต่างกัน
ทีนี้เราต่างกันเนี่ยสมมติเราอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เพราะเราไม่เห็นด้วย เราก็ใช้วาจาที่สุภาพ
ครับ
แต่จะมีบางทีม บางพรรค
ครับ
คนที่ค้านคนที่ไม่เห็นด้วย โอ้โห กับเอ้ย ไล่คนแก่ไปตายบ้างด่าคนแก่เป็นไดโนเสาร์บ้าง
โอ้เนี่ย เราก็จะโดนอยู่เรื่อยๆ
และใช้คำว่าสัตว์ที่มันเป็นสอเสือแม่อากาศสอเสือบ้างอะไรโอ้ตายแล้ว
ดังนั้นเราก็ระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องเปิดรายการคนก็พูดกันเยอะก็ว่าอาจารย์เห็นแล้วแหละมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเหมาะสมของคุณพลอยไพลินคุณพลอยไพลินเป็นใครเป็นผู้ลงสมัครสสเขต1จังหวัดมหาสารคามนะครับของพรรคพลังท้องถิ่นไทยซึ่ง คุณพลอยไพลินรูปนี้ก็ดูไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าเมื่อไปดู Facebook ของเธอก็จะพบว่าเธอเคยรับงานแนวเซ็กซี่มาก่อนประกอบกับใน Facebook เนี่ยก็มีโพสต์เนี่ยภาพวาบวิวอยู่เยอะแยะไปหมดแล้วก็ มีคนติดตามเธอในภาพวาบวิวอะไรอย่างเงี้ย 60,000 กว่าคนพอมันมีภาพอย่างนี้ออกมาคนก็ถามถึงความเหมาะสมอ่ะเอาเรื่องความเหมาะสมก่อนอาจารย์มันแยกออกไหม
ถามว่าเธอใช้ภาพนี้หาเสียงหรือภาพนี้ถ่ายมาก่อน
ภาพนี้ถ่ายมาก่อนครับ
ถ้างั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
พอแยกกัน
ก็คือเธอมีอาชีพเป็นพริตตี้ ทีนี้รูปนี้มันก็คาอยู่ใน Facebook อ่ะ
ใช่
เธอไม่ได้ใช้รูปนี้ในการหาเสียงไม่ใช่เหรอเราเอารูปเธอหาเสียงมาสิเธอแต่งตัวยังไง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
นักการภารโรงใครที่ไหนถ้าอยากจะเป็นตัวแทนของประชาชนก็สมัครสสได้ทั้งนั้นจะมารังเกียจพริตตี้ไม่ให้สมัครเหรอ
อาจารย์กำลังจะพูดบอกว่าไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถสมัครสสได้
ใช่
ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าแค่นั้น
ใช่แต่เนี่ยเวลาที่เธอหาเสียงหรือว่าเธอเกี่ยวข้องกันเมืองเธอแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
เธอก็แต่งเรียบร้อยไม่ใช่แต่งตัวโป๊ขนาดนั้น
แต่นั่นคือรูปของเธอซึ่งอยู่ในเพจของเธอ ด้วยอาชีพของเธอเธอถ่ายรูปแบบนั้น
แสดงว่าอาจารย์กำลังบอกว่าอดีตแซ่บๆเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาถ้าเขาไม่ได้ทำตัวอะไรที่ผิดศีลธรรม
โอเคอาจารย์บอกว่าถ้าไม่
นี่เขาถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ใช่ถ่ายรูปเฉยๆ
เขาไม่ได้ขายตัวนะ
แล้วมัน ถ้าขายตัวอีกเรื่องนึง เอาถ้าขายตัวอาจารย์บอกว่าอาชีพอะไรก็ได้สมมติว่าก็เคยเป็นโสเภณีมาก่อนต้องสมมติตัวเองนะไม่กล้ายุ่งกับคนอื่นเดี๋ยวเขาด่าเอา ก็สมัครได้
สมัครได้แต่จะเลือกหรือเปล่าท่านอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งโอเคแล้วมันส่งผลต่อภาพลักษณ์มาก็ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า
นี่ไปดูต่างประเทศคณะจะบอกให้
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
คนที่ว่าบิวอย่างเงี้ยนะเป็นสสมาหลายคนแล้วนะจะบอกให้รู้ด้วย
เราเห็นกันเยอะถูกต้อง เอาอย่างนี้ถ้าเราข้ามเรื่องความวาบหวิวของเขาไปเนี่ยเอาเรื่องเขามาพูดเนาะเดี๋ยวจะหาว่าตำหนิติเตียนต้องบอกนะน้องเนี่ยเป็นชาวมหาสารคามนะครับจบรัฐศาสตร์บัณฑิต
นั่นไง
สาขา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวิทยาลัยการเมืองการปกครอง
อ่า ฮะ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะดังนั้นก็ จบดังด้านการปกครองมาทีเดียวก็น่าสนใจ
ก็เขาบอกแล้วที่เขาเข้ามาเพราะเขาสนใจเรื่องรัฐศาสตร์
ฮะ แต่อาจารย์อย่างที่เขาบอกแหละหนึ่งในหนึ่งเรื่องที่เราคุยกันคือช่วงเนี้ยการเลือกตั้งเนี่ย คนก็แบบ คุยกันเรื่องหล่อสวยอะต้องยอมรับว่าคนนั้นสวยคนนี้หล่อคนนั้นสวยคนนี้หล่ออย่างนี้
คือมีนักศึกษาเนี่ยเคยมาถามพี่
ครับ
ตอนที่เขาเรียนวิชาประชาสัมพันธ์ เขามาถามพี่ว่าอาจารย์ขา การเป็นนักประชาสัมพันธ์ความสวยสำคัญไหม
ครับ ครับ
พี่ตอบว่าไม่สำคัญแต่ได้เปรียบ
อ่ะฟังนะถามว่าไม่สำคัญไหมอาจจะไม่สำคัญแต่ได้เปรียบเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็พี่บอกว่าความสำคัญอยู่ที่ความสามารถในการวางแผนการประชาสัมพันธ์
ครับ
อยู่ที่บุคลิกในการที่จะสร้างความสัมพันธ์
ครับ
แต่การที่คุณเป็นคนสวยคนหล่อเนี่ย การสร้างสัมพันธ์มันก็ง่ายขึ้น
อืม
นั่นคือความได้เปรียบแต่ถ้าคุณสวยเฉยๆคุณหล่อเฉยๆแต่คุณวางยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ไม่เป็นคุณนิสัยไม่ดีคุณไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนได้สร้างความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ก็ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับสื่อไม่ได้อันนั้นต่อให้สวยหล่อเลิศแค่ไหนคุณก็ไม่ใช่นักประชาสัมพันธ์ที่ดี
ดังนั้นคือหน้าตาเนี่ยมันเหมือนเป็นด่านแรกแหละแต่ว่า
มันเป็นความได้เปรียบแต่ไม่ใช่แก่น
ใช่ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยต่อให้หน้าตาดีแล้วข้างในกลวงเนี่ยก็หมด
หมด
ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะพอดีทีมงานรวบรวมคือเขาก็บอกว่ามีหล่อสวยทีมงานก็รวบรวมมาหลายพรรคอ่ะพรรคแรกประชาธิปัตย์เนี่ยรูปมาดูสิคุณไอเดียเป็นสสแถวบ้านดิฉันนี่คุณไอเดียเนี่ยนะคะเป็นเด็กปั้นพี่เอเก่าเคยเล่นละครด้วยนะ
อืม
อ่ะคนต่อไปสิคะคุณแนนอ๋อไม่นี่หมอเอก หมอเอกเป็นแพทย์ประจำบ้านสาขาจักษุวิทยาอยู่โรงพยาบาลจุฬานะจ๊ะเคยเป็นนายแบบนะจ๊ะ
คืออย่างเงี้ยเขาหล่อด้วย และคุณวุฒิของเขาเป็นหมอนะคะ
ก็น่าสนใจ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่พี่ไม่เห็นด้วยกับการที่ให้กอดฟรีในวันวาเลนไทน์
อันนี้มันไม่เกี่ยวนะอ่ะอันต่อไปไอติมไหนไอติมน้องไอติม
มันก็มีหลายคนบอกอยากกินไอติมบางคนหลายคนก็อยากเป็นคนป่วยถ้าเป็นคนป่วยอยู่กับหมอเอกนะถ้าเกิดว่าอยากกินไอติม
นะ อ่ะนี่ อยากจะกินไอติม กอล์ฟน่าจะอยากกินไอติมข้ามไปต่อไปค่ะต่อไปพรรคเพื่อไทยเรามาทุกพรรคคุณเบลอยู่จังหวัดนครสวรรค์ไหนดูซิอ๋อคุณเบลคนนี้เขาเป็นนี่เลยนะคะเขาเรียกอะไรเป็นไอคอนด้านแฟชั่นของการเมืองก็หมูรูปในอินสตาแกรมเขาสวยทุกรูปนี่เขาสวยเขาเป็นแบบเหมือนแฟชั่นไอคอนคุณเบลนี่ ลงที่นครสวรรค์ไปที่พรรคพลังประชาชาติ นะคะคุณเขตรัฐนี่ตีล่อ คนนี้นี่คะนอกจากหล่อแล้วอาจารย์เขาเป็นอาจารย์ใช่เป็นคณะอาจารย์คณะวิทยาการการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาเป็นด็อกเตอร์นะ อ่าฮะ
โอ้ยคนนี้คุณสมบัติดีมาก
เขาเป็นด็อกเตอร์
อ่ะไหนไปไทยรักษาชาติ
คนนี้พิมพ์นิยมนะ
คุณกายที่เราก็เป็นผู้ประกาศที่เราเคยเห็นอยู่คุณกายนะคะเป็นโฆษกพรรคด้วย
คนนี้พี่เสียดายมากเลยอ่ะอยากให้เขาอ่านข่าวช่อง31ต่อไป
ไม่น่ามาลงการเมืองใช่ไหม
ใช่
ส่วนคนนี้เพื่อนดิฉันเองคนต่อไปคุณเนยนี่เป็นทั้งนางแบบนางงามล่าสุดเนี่ยนางเป็นผู้อำนวยการกองมิสไทยมิสอินเตอร์เนชั่นแนล ประจำประเทศไทยเนยก็ทำงานเก่งสวยงามนะคะพรรคอนาคตใหม่เนี่ยพรรคอนาคตใหม่นี่เราเอาแบบหล่อสวยมาให้ดูคนนี้ชื่อคุณวายโยเคยประกวดเดอะสตาร์ปี6 อ๋อเกาหลีเนาะ
เกาหลีมากเลย
ก็น่าจะเป็นถ้าได้เป็นสสก็น่าจะร้องเพลงเพราะต่อไปเป็นสสลำปางชื่อคุณออมไหนดูซิคุณออมพิมพ์ดารา แล้ว
ไปไหนล่ะ
ไม่รู้แต่อีกคนนึงคือป้าไก่เนี่ยนะคะเป็นสสอายุ50 ปีอาจารย์แล้วก็ลงรูปสวยมากนี่คนนี้
อ๋ออายุ50
แล้วคนก็ไปเมาว่าระวังนะรูปไม่ตรงปก พอไปดูจริงๆนางสวยอย่างนี้จริงๆอาจารย์เอาก็
อายุ 50แล้ว
อายุ50ส่วนพรรคประชารัฐอีกเลยไม่กี่คนมาดามเดียนี่คืออดีต
อันนี้สวยมาก
นี่ leader ธรรมศาสตร์มาก่อนแล้วก็เคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน23
เธอสวยมาก
ปี คุณปั้มใช่ไหมออกเสียงปั้มไหนคุณปั้ม เดชณัฐวิทย์สส
อันนี้เป็นลูกของคุณบุญทรง
ใช่สุดท้ายอ้อแอไหนดูอ้อแอสิอ้อแอจบปริญญาโทจากนิเทศเซนต์จอห์นนะจ๊ะ นี่คือเรารวบรวมมาคือตอนนี้มันมีกระแสว่ามันมีคนรุ่นใหม่อะเนาะอาจารย์เขาก็จะหน้าตาน่ารักน่าดูแต่อย่างที่อาจารย์บอก
มันคือความได้เปรียบ
หน้า ตาคือข้อได้เปรียบ
แต่ไม่ใช่แก่น
ดังนั้นอาจารย์แนะนำวิธีการเลือกหน่อย
แก่นก็ต้องดูว่าหนึ่งเขาอยู่พรรคไหนพรรคนั้นนโยบายว่ายังไง
เชิญครับ ครับ ครับ
สองบุคลิกลักษณะนิสัยส่วนตัวเขาเป็นยังไง ความตั้งใจของเขาในการเข้ามาทำงานการเมืองนั้นคืออะไรศึกษาสิ่งเหล่านั้นแล้วจะเลือกก็เลือกด้วยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เลือกเพราะเขาหน้าตาดี
เนาะ
แต่เมื่อศึกษาแล้วบังเอิญเขาดีอย่างอื่นแล้วหน้าตาดีด้วยอันนั้นได้เปรียบ
ได้เปรียบจริงดังนั้นฝากไว้ 24 มีนาคมเลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งตั้งสติคืออย่างนี้เวลาเลือกตั้งเนี่ยก็ว่าตั้งสติก่อนไปเพราะ
แต่พี่ว่านะ
อยากเชิญครับอาจารย์ครับ
ขอแนะนำเลยเลือกตั้งครั้งนี้
เชิญครับ ว่าครับ
อย่าเลือกเพราะรู้จัก
อย่าเลือกเพราะรู้จักอ่ะ
อย่าเลือกเพราะรักใคร
อย่าเลือกเพราะรักใคร
แต่มองให้ไกล
มองให้ไกล
อยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
จริงๆแก่นอยู่สุดท้ายอะเนาะ
ถูกต้อง
อยากได้ใครเป็นนายกก็เลือกคนของคนนั้น
คือถ้าเราสมมติว่า เราเลือกคนนี้เพราะเรารู้จัก แต่คนคนนี้อยู่ในพรรคที่เราไม่ชอบนายกอ่ะ
เขาอาจจะ ก็แย่มันก็ไปไม่ถึง
ใช่ไหมหรืออย่าเลือกเพราะว่าเรารักไอติมเราอยากกินไอติมเรารักหมอเราอยากเป็นคนไข้ใช่ไหม
แต่
แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบพรรคเขาล่ะ
ไม่ชอบคนที่จะเป็นนายก
ใช่ไหม นายกล่ะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่ามองให้ไกลเลือกตั้งครั้งนี้คุณไม่ได้เลือกตั้งสสเท่านั้น
ครับ
คุณไม่ได้เลือกตั้งสสเขตเท่านั้น คะแนนของคุณเนี่ยสสเขตจะชนะหรือไม่ชนะมันจะไปเป็นสสบัญชีรายชื่อ
และสสบัญชีรายชื่อ
และเมื่อสสสองกลุ่มนี้รวมกันมันจะเป็นว่าพรรคไหนจะได้นายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นพี่บอกเลยของพี่เนี่ยนะ
อย่างนั้น ครับ
เขตพี่เนี่ยพี่ดูแล้วเบอร์เนี่ยพี่รู้แล้วแต่พี่ไม่รู้จัก แต่ถามพี่เลือกเขาไหม เลือก
เลือกเพราะอาจารย์มองไกลว่า
เพราะว่าพี่มองว่าถ้าคนนี้ได้คะแนน คนที่พี่อยากให้ได้เป็นนายกจะได้เป็น เพราะฉะนั้นอย่าเลือกเพราะรู้จักอย่าเลือกเพราะรักใครต้องเลือกด้วยการมองไกลจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามนี้ 24 มีนาคมไปเลือกตั้งกันนี่คือเรื่องที่นำมาเปิดประเด็นตอนนี้ไปดูว่าทีมงาน
นี่
เชิญครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวขอให้ทีมงานเอาขึ้นเลยนะในเพจเราอย่าเลือกเพราะรู้จักอย่าเลือกเพราะรักใครต้องเลือกด้วยการมองไกลจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็แคปรูปอาจารย์สีม่วงๆนี่แหละค่ะแล้วก็ขึ้นไป4ข้ออย่างนี้
จริงๆคือพี่เนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะคนที่พี่จะเลือกในเขตพี่รู้จักไหมไม่รู้แล้วไม่เลือกเขานะก็เขาอยู่พรรคที่พี่อยากได้นายกคนนี้
ดังนั้นเลือกแบบนี้แล้วกันเนอะฝากเอาไว้นี่คือเรื่องที่ก๊อฟนำมาเปิดประเด็นแต่ว่าทีมงานเตรียมประเด็นดราม่าไว้มากมายเลยไปชมกันครับ
นักช็อปออนไลน์อ่านไม่เคลียร์ระวังเจอดี ลูกค้าสุดช้ำ สั่งรองเท้าของแท้แบรนด์ดัง เจอของก๊อปเกรด mirror ทวงถามยังแถ ย้ำรองเท้าของจริง ยันไม่เคยเคลมแบรนด์แท้ แนะอ่านภาษาไทยให้แตก ประจานสาวเก๋งดำยึดฟุตบาทหน้าห้างเป็นที่จอดรถ ภาพมันฟ้องชาวโซเชียลแห่มอนิเตอร์สาวเก๋งดำจอดทุกวันหน้าห้างด้านยายออกโรงป้องหลานสาวลั่นคนถ่ายคลิปอย่าเผือกบอกเลือกเวลาจอดกลางดึกไม่เคยรบกวนชาวบ้านแนะสังคมอย่าด่วนตัดสินหลานสาวไม่ได้ฆ่าใครตาย ขอโทษแล้วเจ้าของรถหรูรปภ.แย่งที่จอดรถคนพิการรปภ.ขอโทษรับประมาทเข็นซาเล้งคนพิการออกจากซองก่อนโบกรถมัสแตงเสียบแทนทิ้งซาเล้งไว้กลางลานจอดรถเจ้าของรถหรูรับมักง่ายเอง สาวแนะวิธีเรียกแท็กซี่อย่างมีกึ๋น สาวสุดทนตะโกนเรียกตำรวจแจกใบสั่งเหตุเรียก10เท10ประจานกรมขนส่งท่าดีทีเหลวพบหน้าแพลตินัมประตูน้ำคนไทยบกไม่รับเน้นต่างชาติราคาเหมาเหมา เปิดเพลงฮิตติดชาร์ตวิทยุทหารบก
เพลงอะไรกำลังฮิตตอนนี้ เพลงอะไรกำลังฮิต
เพลงอะไรรักปอนปอนเพลงอะไรอ่ะ
หนักแผ่นดิน
เฮ้ยทำจริงเพลงอะไร
โซเชียลระอุบิ๊กแดงตอกหญิงหน่อยฟังหนักแผ่นดินเหตุชูนโยบายตัดงบกลาโหม 10% ยกเลิกเกณฑ์ทหารกลุ่มคนอยากเลือกตั้งบุกยื่นจดหมายเปิดผนึกต้านหลังข่าวลือทัพบกปล่อยเสียงตามสายลั่นฟังแล้วเจ็บยกประเทศกูมีเจ๋งกว่าด้านรองโฆษกทบ.ยันไม่มีคำสั่งพิเศษแจ้งเพลงปลุกใจเปิดประจำสถานีเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหม
คุณผู้ชมอยากให้อยู่ในสตู แค่ขึ้น VTR ข้างในระอุมากร้อนไฟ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 เลยเอาอย่างนี้ หลายเรื่องหลากประเด็นที่เมื่อกี้ดูกันไปคุณผู้ชมติดใจเรื่องอะไรส่งข้อความมาได้ทั้ง3ช่องทางเลยก็เบรกคู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าตอนนี้เอาน้ำเย็นรูปอาจารย์ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาไล่เรียงกันทีละเรื่องสักครู่เดียวครับ